สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครอบครัวเราก็จะไปสุโขทัยกันนะคะ ไปสวนสัตว์กันเนาะแล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปสุโขทัยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่ดอยอยู่ใช่ไหมพ่อ
ดอยมูเซอร์
ดอย ดอยมูเซอร์นะคะ เพื่อที่จะ ออกจากดอยมูเซอร์แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆก็จะไปถึงเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอ๋อหมา
นี่ไงตลาดดอนมูเซอร์
ใช่ตลาดดอยมูเซอร์
มันไม่ใช่หน้ามันไม่น่าจะใช่หมอกนะน่าจะเป็นเฮ้ย น่าจะควันอ่ะดูแล้ว เต็ม
บรรยากาศมันไม่ใช่ฝนกำลังตก
ไปด้วยควันพิษนะ
ดู
มีนาเมษานี่ครับ ช่วงนี้ก็จะเตรียมพื้นที่สำหรับทำการเกษตรก็จะเผา ภาคเหนือนี่โอ้เต็มไปด้วยควัน อากาศไม่ค่อยดีนะ ต้องรอหน้าฝนมาอย่างเดียวนะ อากาศถึงจะดี
เนี่ย
เดือนแห่งหน้าร้อน
เราจะไปหาของกินที่ไหนนะพ่อ ไม่รู้เลยนะเพราะว่าตอนเนี้ยเราไม่มี อะไรอยู่ในท้องของเราเลยนะคะ นอกจากน้ำ โอ้โหมีหลอดกันเตรียมมาด้วยนะทุกคน
เราไม่ได้ทำคลิป มาพักใหญ่ๆเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่สุโขทัยแล้วเนาะ
ใช่
หลังจากที่ ขับ
เราแวะเติมน้ำมันจะกิน
เราแวะเติมน้ำมัน
อะไรนะกินก๋วยเตี๋ยว
และเซเว่น
แวะเซเว่นด้วย
และเซเว่น
พี่ก้าวยังหลับอยู่เลย
ก็ยังหลับเลย
ยังไม่ตื่นเลย
ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปที่สวนสัตว์สุโขทัยกันนะคะ
อันนี้เป็นหน้าร้อนดอกอะไรนะ
สีเหลืองสวยเชียว
สีเหลืองอร่ามสวยเลยค่ะนี่ถนนในสุโขทัยสวยมากเลย
สวยมาก
กำลังออกดอกแบบสวยมาก
เรียกว่าดอกอะไรอ่ะ
จำไม่ได้ <laughs> เวลาจะอันนี้ก็จำไม่ได้ นี่ค่ะ ดอกแล้วก็คือควัน จะเห็นควันตลอด เลยนี่ค่ะยินดีต้อนรับสู่ จังหวัดสุโขทัยเนาะกุ้งร้านอาหารครัวสุโขทัย
ร้านอาหาร
อันนี้เกษตรอินทรีย์สนามบินอันนี้จะเป็น นี่ไง
มาเที่ยวแล้วครับ
ตลาดกลางนา
หรือเปล่า
เราก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะเนี่ยเป็นครั้งแรก
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ควายสีชมพูอะแม่
ของเรา โอ้มีควายสีชมพูด้วยสวยมากเลยเห็นไหมอยู่ตรงบึงบัว
ไม่รู้เลยว่าน่าสีชมพูหรือเรียกเผือก
อ๋อนี่ไง
เกษตรอินทรีย์อันเนี้ยเกษตรอินทรีย์
ลงแดง
อุ้ยดูก็โอเคนะคะสำหรับแบบ
จะออกมาไหมว่าเอาอีกไหม แม่เจ้าแม่กวนอิมหมอ
เออน่าจะ
อุ้ยนี่ไงฮิปโป จระเข้
คืออะไรอ่ะ
มีเต่าด้วย
อ๋อวันนี้วันเสาร์อาจช่วงนี้ก็กำลังเปิด9 โมงเนาะก็อาจจะยังคนน้อยๆอยู่เราก็
พ่อเราอยากดูฮิปโปอ่ะ
จะเดินดูนะแบบ
ดูต้นไม้สวยจังเลย
รูปปั้นไดโนเสาร์จะเยอะมากเลยสวยด้วย
แม่แต่หนูอ่ะเห็นใน Google ใช่ไหมมันมีภาพแรดด้วยเด้อ แบบแรด
ช่วงโควิดก็อาจจะแบบปิดไปก็ช่วงนี้ก็ต้องกลับมาเห็นเขาแจ้งไว้อย่างนั้นนะคะ
200 เมตร เลี้ยวขวา
เที่ยวชมสวนสัตว์ซ้ายมือนี่ไง
โอ้โหคนเยอะอยู่แล้วเนี่ย
อืมถือว่าแบบ
ขนาดหยุดแบบ
ไม่มันเป็น
อะไรนะจะนาที
อันนี้ด้วยไงเป็นทำงานของสนามบินด้วย
อีก 50 เมตรเมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่สอง
รู้สึกว่า
ถึงแล้ว
ถึงแล้วนะคะถึงแล้วปิดประตูด้วยค่ะ
Let's go เราสามารถกระเป๋าไปได้ไหมแม่หรือว่าไม่ได้วะ
ไม่
ขาก้าวโคตร
ต้องขี่จักรยานล้ม
ก่อนที่จะแวะไปเดี๋ยวเราออกมาดูก่อนสวนสัตว์จะเป็นอีกทางค่ะ
เดี๋ยวเราจะแวะดูตรงนี้กันนะคะ เฮ้ยทุกคน ได้ยินเสียงนกร้อง เฮ้ยกระรอกกระรอกกระรอกทุกคนกระรอก กระรอกเฮ้ยกระรอกกระรอก กระรอกทุกคน กระรอก ทุกคน
เฮ้ยเจอกระรอก
ทุกคนเจอกระรอกด้วย กระรอกเยอะมาก ทุกคนนี่ อันนี้มันเป็นแบบจำลองนะ ว้าว ว้าว พูดอย่าพูดอะอย่าพูดอะไร
หนึ่งใน76จากมนุษย์
นี่นครวัด
พ่อเธอใกล้เคียงกว่าแม่พ่อเธอ
จำลอง
สวยมากเลยโอ้ยสวยมากเลย
โอ้น้ำ
โคตรกว้างยอดส่วนนะเรา ยังไปไม่ได้ ไป let's go เราจะเข้าไปข้างในสวนสัตว์
ไปสวนสัตว์กันปะ
มด เข้าได้
ตื่นเต้นตื่นเต้น ไม่ได้มาเที่ยวนานก็เลยมาเที่ยวก็แค่วัน
เข้าได้
นี้ก็เลยเป็นวันพิเศษสำหรับครอบครัวเรา
นี่เป็นสนามอะไรอ่ะ
ที่นั่งพักผ่อนนี่ไงสนามบินนะเห็นไหมเครื่องบินเขาเลิกใช่
อ๋อเครื่องบิน เขามีเครื่องบิน แต่เครื่องบินก็มีลงจอดอยู่นี่
เขา อืม Bangkok Airways
เวลา อ๋อนี่ไงเวลาเครื่องบินลงอะเนาะ
อืมก็นี้ก็ทั้งสนามบินแล้วก็สวนสัตว์ก็จะเป็นแบบ ที่เดียวกันแต่คนละโซน เราจะไปโซนสวนสัตว์
โอ้เดี๋ยว
<laughs>
อยู่ดีๆก็ดึง
โอ้ย
ใกล้ๆ
ไป
มันเลยอ่ะ
เลย
โอ้ยมันเลยเว้ย
ใกล้เลย
หมดเลยหมดเลย
อ้าวพี่ตัง
เฮ้ย
โอ้อันนี้เอาไหม ไอ้เหรอโอ้ อร่อยเลยอร่อยอร่อยหลุดหลุดหลุด
นี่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  <laughs> มาหาเลยมาหาเลย
เออ
โอ้ยดูดิ
โอ
โอ้้ยนี่คือสัตว์อ่ะดูดิ
ย อร่อย อร่อยอร่อย
สวยมากเลย
หมดละ
ดูเราแบบใกล้ชิดมากเลยอ่ะเราใกล้ชิดจริง
หมดแล้วครับหมดแล้ว
ๆหมดแล้วอ่ะ
หน้ามัน โอ้โห ดูหน้ามันใกล้หนูจัด
<laughs> ใกล้มากเลยอ่ะ
เฮ้ย
<laughs>
ขอ
ไอ้ตังม้าหาย
เฮ้ย
ลิ้น
ม้าไม่ได้กิน
โอเคเดี๋ยวจ้ะ
ม้าไม่ได้กิน
เดี๋ยวเราจะไปอันนี้รถกอล์ฟนะคะเดี๋ยวเราจะนั่ง
ม้าลายไม่ได้กิน เฮ้ยจะนั่งรถกอล์ฟ
เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อน
นั่งรถกอล์ฟ
เออเดี๋ยวไปข้างในก่อนเลยค่อย
ยายคุณจะเอาอีกอ่ะ
<laughs>
ปลาไปเก็บให้พ่อหน่อยลูกไป
เดี๋ยวจะไปให้อาหารกวางหน่อย ไปซื้ออาหารกวางอีกอันหนึ่ง
แม่ขอขี่รถ
แบบไหนอ่ะ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาหากวางก่อน อืม อ่า
จระเข้เหรอ
อเมซอนลูกปลาอเมซอนเห็นไหม ปลาอเมซอนน่ะ เออ นี่ไง ไม่ใช่ปลาอเมซอน อ๋อ
อุ้ย
โอ้ย
อย่างกับพญานาค
เออ อาจารย์เอ๋
ว้าว
กวาง สวยไหมสวยไหมพี่พุธ
ฮะ
เออเห็นไหม มันจะอยู่คู่กับนกยูง อืม
โอ้ยเปิดอันนี้เนาะ
อืม
เอ้ยนี่นี่นี่ โอ้ยมามามา
ดูมันจะผลัดขนแล้วเนี่ย
ลูก
อุ้ย
เห็นไหม
ตัวเล็ก
อุ้ยดูดิสวยจังเลย
เฮ้ยเหมือนพ่อเลยอะ
เออ
หน้าเหมือนพ่อ
<laughs>
เหมือนพ่อมันอะ
มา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 
ทำไมมันไม่มันขนแห้ง
โอ้โหมันเออมันจะผลัด
เอามาดิ มาสิมาสิ
ขนแห้ง
อุ้ยสวยสวย
สวยมากเลย
อ๋อกวางเรนเดียร์ที่ ซานตาคลอสอะนะ
อ่ะ
เออมันอยู่กับนกยูงอะ
สวยมากอ่ะดูดิ
โอ้ยมันใกล้เรามากพ่อ
เนี่ยอันเนี้ยหน้าเหมือน
อ่ะ
ใกล้เรามาก
สวยมากอ่ะโอ้ย
พ่อหนูขอให้บ้างดิ
สวยจริงๆอ่ะ
อุ้ยตัวเล็กตัวเล็กให้ตัวเล็ก
มาขอตัวเล็กบ้าง
เออตัวเล็กอ่ะ
อ่ะ
อุ้ยชนแล้วอ่ะไม่ให้อ่ะ
ไม่ให้
เร็วเร็วเลยเออ พี่พุธมาดูพี่พุธบ้างหูพี่พุธได้ใกล้ชิดเลยเห็นไหม
นี่พูด
โอ้ดูเขากวางเขาดิ
<laughs> เออสวยจริงๆอ่ะสวยมากเลยเขาดูแบบสุขภาพดีมากเลยอ่ะ
ไอตัวเล็กได้กิน
เอาแม่ไป
นี่หมดละ
แล้วจับคอเป็นๆแล้วจับคอเป็นๆนุ่ม
เขากลัว
ไม่จับโอ้มันหมดแล้วอะครับหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอครับ
หมดแล้วหมดแล้วบ๊ายบาย
พี่ได้จับขอเป็นๆมันนุ่ม
ก็มันหมดแล้วเหรอครับ
โอ้ยขาว
ก็มันหมดแล้วเหรอครับ
ต้องเช่ารถกอล์ฟแล้วเราเดี๋ยวก้าวเดี๋ยวตังกับก้าวนั่งด้านหลังก็ได้ แม่บอกว่าแม่จะไปเช่ารถกอล์ฟกันนะคะ
ขอให้ยีราฟเป็นพวง
เช่ารถกอล์ฟเอ้ยแม่ต้องซื้อตรงนี้เลยเหรอ
แม่ว่าอย่างนั่งหลังตรงนี้
เฮ้ยพูดอย่าเพิ่งขึ้นนี่ รอดอ่ะ ไป ดูดิมันกินผักอยู่อ่ะ เราจะนั่งรอแม่มานะคะเพราะว่า นั่งรอแม่มานะคะ แม่ไปเช่ารถกอล์ฟตรงนู้นเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนทัวร์กันนะคะว่าเราจะนั่งรถกอล์ฟเนี่ยพาทัวร์ ดูสัตว์กันนะคะ
ๆฮะ
พาทัวร์ดูสัตว์ไง
อะไร
เออก็ถูกแล้ว เฮ้ยมันมีแบบนี้ให้ด้วยเป็นบาร์
รู้แล้วว่าตาย
นี่
เป็นสวนสัตว์ที่สะอาดมากเลยเป็นสวนสัตว์ที่โอเคมากเลย
นี่เต่าใหญ่มาก
ไม่
คือแบบมินิมอลมินิมอล
อะไรนะ ใช
เฮ้ย่
เฮ้ยจิงโจ้
จิงโจ้แคะ
ทำไม
โอ้ยจิงโจ้จิงโจ้แคระนะ
อุ้ยไอ้ก้าวไม่ใช่ที่มันแบบต่อยหน้าคนอะ
<laughs> ดูพี่พูดคอยทำความสะอาดตลอด
อุ้ยเอ๊ะ
อุ้ยจิงโจ้เห็นไหมอาจจะมองไม่ค่อยเห็นใช่
โอเคกว่าเล็กๆแต่คือแบบ
ทุกอย่างโอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ทำไม
นี่ไง
ทำไมมันมองหน้าเราอย่างนั้นนะดูดิ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เพิ่งอาบน้ำเสร็จเหรอเนี่ย
อุ้ยเหมือนคนมีกล้ามอ่ะ
นี่ไงนี่ไง โอ้ยอุ้ยดูดิมันเจ็บอ่ะลูกมันเจ็บมันเจ็บอ่ะ
หรือว่ามันเดินอย่างนี้ก็ไม่รู้
ไม่มันอาจจะเจ็บอ่ะเพราะว่าเหมือนกับเขาต้องเหมือนกับมีการให้ยาแดงอ่ะ
อุ้ยทำไมมองหน้าเราอย่างนั้นนะ
เออสีขาวไกลๆเออเออก็เดินลักษณะอย่างนี้แหละแม่ว่าแต่อาจจะมีแผลเนาะ
นั่นน่ะ โยก็เดินอย่างนั้น
นี่ไงลิงกระรอกพี่พุธถามหา พี่พุธถามหาลิงกระรอก
อุ้ยนี่ไงลิงตัวดังๆไงที่มาอย่างเงี้ย
นี่ไงที่แบบ เนาะ
เอ๊ะ
ขอนไม้แบบ
อุ้ยมาแล้วเว้ยตัวเล็กน่ารักชา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยดูทรงผมก็เท่จ้ะ
วิ่ง โอ้โห เพื่อนๆเห็นในกล้องไหม
เห็น
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
เนี่ยมันปีนอ่ะ
เออ
เฮ้ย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 
พี่พุทธชอบใหญ่เลยพี่พุทธแบบพี่พุทธถามหาแต่ลิงกระรอกใช่ไหม
มันปีนหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดิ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 มันเหมือนจะจับมือ โอ้ย ไม่เคาะไม่เคาะห้ามเคาะลูกห้ามเคาะกระจกนะเขาบอก
โอ้โอ้โอ้
สวยจริงๆดูดิเขาอยู่แบบสะอาดสะอ้านนะลูกเขาดูแบบโอเคมากเลยอะ
เนี่ยเขา แล้วเขาหาอาหารมาจากไหนอ่ะ
เขาก็มีที่เขาให้ไงอันนี้ในโซนของ
น่ารักอ่ะ
นก
ตัวมันเล็กมาก
อันนี้
โซนของนกใช่
เลยเนาะ
ชอบดูลิง ตัวเล็กอะ
อ๋อเหรอพุทธชอบดูลิงใช่ไหมเพราะว่าตั้งแต่ที่ อุ้ยสี ดู ดูสี อือหือ สีสวยมาก
ตัวนี้ดิ
สีสวยมากไก่ฟ้าพญาลอนี่ไง
อุ้ยหางยาวจ้า แม่หางยาวจ้า
อืม
หางเหมือนกับงูเลย
โอ้ยสวยอ่ะ สวยจริงๆ หางเหมือนกับงูเลยพี่พุทธบอกเออมันเดินตามมันเดินตาม
เดินตามไม่ได้
อันนี้ไก่ญี่ปุ่น ขัน ไก่ญี่ปุ่น
ไก่ญี่ปุ่น
อืม โอ้โหไก่แปลกๆไก่สวยๆนะไก่โปแลนด์ อืม
กระจกคืออะไรไก่ฟ้า
ไก่ฟ้าแคนลิก ทราโกแคน
มีไหม
นี่ไง อู้สวยมากอะเปิดแอร์ด้วยอยู่ในแอร์ด้วยนะ
โอ้ หลับ อันนี้หลับ
อืม
คุณชอบดูลิงมากกว่า
อ๋อพุทธชอบดูลิง โอ้โหลิงเยอะมากพี่พุทธเตรียมพร้อม
เฮ้ยไอเรื่องอ่ะ
เฮ้ยมันมาแล้วมา น่ะมันไม่อยู่ตรงนั้นน่ะ มันต้องไปถ่ายตรงนั้น
อย่าเอามือแย่เข้าไป
<laughs>
ตลกมาก
มาโมเสสธรรมดา
มันตลกมากเลยหน้าครับ เหมือนกับลิงแต่มัน
ดูตูดมัน มันหันตูดให้ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง มันเหมือนลิงแคะอะดูดิ โอ้ยตามันอะ
เออตัวเล็กมากเล้ยอ่ะ
โอ เนาะมันเป็นอะไรที่ตัวเล็กอะ
มันเหมือนลิงเคเฮ้ย
โอ้ยอย่ามาใส่เสื้ออะไรก็ไม่รู้เขาน่ะ
โอ้ ดูดิ
ดูดิ
โอ้ย
เอ้ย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 อย่า
โอ้โหตัวนี้ <laughs> ตัวนี้หน้าเหมือนคนอะแม่ว่าเนาะหน้าเขาเหมือนคนอะ โอ้โอ้ยเบบี้
ไหนหน้าคุณ
นู่นไง ลิงนกฮูก
มันหลบอยู่ในรัง
<laughs> อุ้ยเราไม่เคยเห็นเออดูดิเขาทำให้มันเป็นโพรงอย่างเงี้ย
เนี่ย
ตัวหน้า
อีกัวน่า
อ้าวแล้วเราลืมรถเราเลย
อันนี้อีกัวน่า
ไม่ออกมา
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะ เหมือนเม่น เม่นหรือเปล่าเม่นนี่ไงเม่น เมียแคทยืนใหญ่เลยแล้วเราจะมาดูเมียแคทนะ นี่เล็กๆ
แคทนี่ไงโอ้
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยดูดิมันมาดูดิ ดูดิมันมาดูดิ ดูดิมันมาดูดิ โอ้ย โอ้ยมาเป็นฝูงเลยยืนให้ดูหน่อยลูกยืนให้ดูหน่อยยืนให้ดูหน่อยยืนให้ดูหน่อย <laughs>
มา
น่ารักอ่ะน่ารักเชียว
แล้วมันดูจะกระตุก
อืม นกเรีย เขาบอกว่านกเรีย
แม่มันยืน แม่เมื่อกี้มันยืนแล้ว
เหรอ
ตาสีฟ้ามาก
อืม สวยงามมากร่มรื่นมาก คือร่มรื่นมาก จะมีเจ้าหน้าที่คอยแบบดูแลรักษาความสะอาดตลอดเลย
นี่ไงอยู่ข้างในเนี่ยเสือดาวป่ะ
เขาเรียกอะไรนะ ชะมดแอฟริกา
อ๋อ
อือหือ
นู่นไงหลับปุ๋ยแล้วนะ
หลับปุ๋ย เย็น อ้วนท้วนมากเลยอ่ะ ไม่ มันไม่ชอบทุกคน
นี่มานี่มา
เจนเน็ตธรรมดา อืม สีเหลืองๆคือ
นี่ไม่มี
ไม่มี ส่วนใหญ่เหมือนจะอนุบาลสัตว์ไว้อะ
นู่น หอบอยู่นะน่าจะร้อนเกิน
นี่ไงใช่ อยู่ในท่อ
โอ้นกนก
นะ อยู่ในท่อ อุ้ยอุ้ย
อุ้ยนี่มาดูนี่ดิ
อุ้ยทุกคน มาดูนี่พุทธ
ตัง
ไฮยีน่า
อุ้ย
เนี่ยไฮยีน่าโอ้โหตัวเป็นๆนี่แหละมันฆ่าเสือฆ่าอะไรได้อ่ะ
ดูควันดูดิ โอ
โอ้้ยไฮยีน่าพี่พุทธมาดู
ย
ง่ายมากเปล่าแมว
ไฮยีน่า
โอ้ยถ้ากัดเนี่ยมันตายอย่างเงี้ย
ไอ้เจ้าหมาโคตรเท่
ไฮยีน่า
อ๋อ นี่ไงพ่อที่พ่อชอบอะ
โอ้โห
ชอบไม่ใช่หรอ มีตัวเดียวเหรอแม่
มีตัวเดียวโหมันขึ้นมากระโดดมาเมื่อกี้สวยมาก โอ้โหดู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 
โอ้ยคล่องแคล่วมากเลย
ใช่เขาคล่องแคล่วมาก แรคคูนไปต่อไหมล่ะ
โอ้ยดูหูเขาดิ
โอ้โหเขาอ้วนท้วนสมบูรณ์อ่ะดูดิเขาอ้วน แรคคูน ส่วนใหญ่จะอยู่ในโพรงหมดละค่ะเพราะว่ามันร้อน
มันนอนแล้วเหรอ
เออ อากาศมันร้อน
อันนี้ก็นอน
เออ
นอนห้อยตัวมาเลย
แรคคูน ลิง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 ฝั่งโน้นว่าแรคคูนนอน
ดูหน้ามัน
เอ้ยน่ารักจังเลย มันต้องเป็นอย่างนี้
ถ่ายรูปสิ
เฮ้ยเฮ้ย เดินมาตัวนั้นเดินมาแบบหืม
Oh, where have I been? Stupid silence.
เสียง
You've been standing right there all along.
ยืน
ทำไมฟัน
Even though it's been unspoken so long. I'm only waiting for you, just waiting for you to give it enough.
มันยืน มองเราหรือเปล่าไม่แน่ใจ
You know I'm begging for you, just waiting for you to show me Love.
หรือว่ามันยืนมองธรรมชาติ
Show me your love. 'Cause I wanna be certain we don't have to be lonely. We don't have to be hurting. 'Cause I'm feeling like you and I are perfect. I don't wanna be sorry. I don't wanna think every night about how we've been so blind.
ม้า
Some say
ยัง
I've waited till it's too late. No rest for lovers who are undetermined.
เหมือนกับไม่ให้โอ้โหดู มันนอน มันนอนแผ่เลยทุก คน
I just wanna be certain.
นั่นไง
I don't wanna waste all our time
มัน ร้อนอ่ะ แผ่ เลยอ่ะ
wondering if we're right. I've been waiting for a sign. Wanna make you part of mine. I've been waiting for a sign.
โอ้โห
เนี่ย
อร่อยไหม
I don't want you going away.
แตงไทยอร่อยไหม
I've been waiting for a sign.
อร่อยไหมแตงไทย
Wanna make you part of mine. I've been waiting for a sign.
นอนแผ่เลย
Don't you feel the same? You want it for us,
ดูดิ
even though
มันร้อนมัน
you don't wanna say it.
นอนแบบ
I've been saying it softly with no words.
<laughs> แต่ละตัวนอนแบบอื้อหือ
You whisper
เออใช่
หลังคามันร้อนเหรอ
with your eyes.
อืม
I'm waiting for you, just waiting for you to give it enough.
อ๋อแต่ก็ยังมีแบบเนี่ยค่ะ จะเป็นแบบมี หญ้าให้เขาได้แบบ
Give it enough. Yeah. You know I'm begging for you, just waiting for you to show me your love, show me your love, baby.
นู่นๆมันกินอยู่เห็นไหม มันตัวเล็ก อ่ะ ดูดิลูกมันกิ นอยู่อ่ะ
'Cause I wanna be certain
ตัวเล็กๆอ่ะลิงกระรอกอ่ะหนู ชอบที่สุดแล้วลิงกระรอก
we don't have to be lonely,
นี่ไงอายุเฉลี่ย 25 ปี
we don't have to be hurting. 'Cause I'm feeling like you and I
ผมมันเท่
เออผมมันเท่
are perfect.
เออ เออ
I don't wanna be sorry.
หนูชอบมากใช่ ไหมลิงกระรอก
I don't wanna think every night about how we've been so blind.
นี่ไง มันไม่โหนอะตอนเนี้ย
Some say I've waited till it's too late.
เนี่ยเนี่ย
No rest for lovers who are undetermined. I just wanna be certain. I don't wanna waste all our time wondering if we're right. I've been waiting for a sign. Wanna make you part of mine. I've been waiting for a sign. I don't want you going away. I've been waiting for a sign.
มันต่อสู้กันแน่เลยเป็น
Wanna make you part of mine.
แผลที่ปาก
I've been waiting for a sign.
เป็นแผลที่จมูก
Don't you feel the same?
อืม
Don't you feel the same?
อุ้ยลิงสีขาวโอ้ ลิงเผือก
'Cause I wanna be certain we don't have to be lonely. We don't have to be hurting.
อุ้ยหางยาวมาก
'Cause I'm feeling like you and I are perfect.
ลิงแสม เผือกหางยาวมาก
I don't wanna be sorry. I don't wanna think every night about how we've been
เออ
เนาะ
so
เออ
ก็อยู่กับเขาได้
blind.
ก็อยู่กับ เขาได้
Some say
ก็แสมเหมือนกันในเผือก
I've waited till it's too
โอ้ใช่
late. No rest for lovers who are undetermined.
โอ้ดูดิ พี่คุณโอ้โห
I just wanna be certain.
โห ดูมีชิงช้าด้วย
I don't wanna waste all our time
นะเขามีชิงช้าด้วยเห็นไหม ชิงช้า
wondering if we're right. I've been waiting for a sign. Wanna make you part of mine. I've been waiting for a sign.
มันมีเปิดน้ำให้
I don't want you going away. I've been waiting for a sign.
นี่แม่อยากได้
Wanna make you part of mine. I've been waiting for a sign. Don't you feel the same?
Where's rat
Don't you?
มีแต่ม้า
Don't you?
นี่หรอมั้งเขาไม่ได้ปล่อยมาหรือเปล่า
Yeah.
กลับตรงนี้หรอมั้ง
ใช่
ก็สนุก
<laughs> โคตรสนุกสนุกไหมโอ้ น้องพุทธชอบนะ ดูเขากำลังไถปรับพื้นที่นะ ตรงนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลยแล้วเขาไม่ได้เอามา อ๋อนี่ไง คล้ายๆกับกระโจงอ่ะ
พ่อเลี้ยวสุดแล้วตรงพ่อเล็ก คือตอนนี้ก็ไม่เจอแรดไง
แรกอยู่ไหน
แต่ว่านะเขาไม่มีแรดแล้วอ่ะ อันนี้เขาชื่ออะไรเจมส์บอก
โอ้นะเขามาหาเนี่ยเขาก็กินละมั้ง
เออ
แม่นี่ไงแรดขาวอ่ะ
นี่โอ้มันเล่นน้ำใหญ่เลย
คาปิบาร่า
เออนี่ไงนี่ไงนี่ไงดูตัวนี้ก่อน
คาปิบาร่า เอ๊ะ แม่ถ้าเราเห็นตอนที่มันต่อแถวกันอะต่อ
เออ เดี๋ยวดูคาปิบาร่า แป๊บแป๊บแป๊บลงถ่ายแป๊บนึง
แป๊บ
เขาอยู่แบบนิ่งเลย
ดูอ่ะ
เขาอยู่แบบนิ่ง
น้าเป็นคนดู
ร้อนใช่ไหมจ๊ะ ก็มันวนไปอย่างนี้ไงลูกเห็นไหม มันลงรูแล้วมันก็วนฉีดอยู่แค่เนี้ยเห็นไหมเห็นไหม เออเขาทำแบบอย่างเงี้ยมันก็ ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ตกลงไปอ่ะ
<laughs> ไป พุทธ ขึ้น
ตกลงไปไม่รู้จะพูดไงโดนดู
ไปนะ
Up to the my darling <laughs>
โอ้นี่อะไรอ่ะทำไมตัวเล็กจังอ่ะอ้อเนี่ย
คือ ไหน
หน้าคล้ายๆคาปิบาร่าเลยนะ
เนี่ย
อ่า
แต่ว่าตัวเหมือนจิงโจ้
อ่า
อ๋อนี่ไงก็ว่าอยู่มันคือ
มาล่า
มาร่า
เหมือนกระต่ายจำพวกกระต่ายกวาง
นี่อะไรเนี่ย วัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย วัวอะไรอ่ะ
วัวตู
สวยมาก
อันนี้บัวศักดิ์สิทธิ์
โอ้ยจิงโจ้
วัวเขาควาย
ทุกคนคือมันร้อนน่ะแต่ว่าเขาก็ยังมีต้นไม้ใหญ่เนาะแบบ
โคตรดีอ่ะวัว
เออใช่ดูดิเขาอยู่แบบนิ่งเหมือนรูปปั้นเลยนะ <laughs> แต่ละตัว โหอันนี้โค สวยมากเขาอะสวยมาก
โอ้
เดียว
เด็กก็โดดเดี่ยว
เฮ้ยดูกล่องหัว เนี่ยมันมีรูเปิดด้วย
อะไรเนี่ย
สีฟ้าสวยมาก
เหมือนการ์ตูนเลยเนาะ
โอ้ยนั่นน่ะเป็ดเป็นนะยังไม่เคยเห็นเลย
แม่ดู
<laughs>
โชว์ใหญ่เลยโชว์ผู้สาวแล้วเนี่ยดูดิ
เออ
โชว์ผู้สาวใหญ่เลยดู
นกยูง
ผู้สาว
นกยูงนกยูง
หมดแล้ว
ดูตรงไหนอ่ะ
ก็นั่นเราก็ขับอ้อมไปเลยหรือเปล่า
โชว์ผู้สาว
เดิน
ผู้สาวอ่ะ
เออ
ค่อยเดินมาแล้วนะ
ผู้สาวมองสีหน่อย
อ๋ออันนี้ในโซนของกิจกรรมละ
เขามีรถไฟด้วย
นกยูง
เออ
มันมีที่ระบายสีด้วย
อุ้ยนก
โอ้ฟลามิงโก้อะไรฟลามิงโก้อะไรนะ
โอ้ฟลามิงโกสีแดงสดเลยอ่ะ อืม อยู่กับต้นตะโขบอู้เขาอยู่กับต้นตะโขบ
ดูดิเมนู
ในห้างก็มีด้วยแต่ไม่ใช่แบบเนี้ยมันจะอยู่รถไฟอ่ะเมื่อก่อนเราเคยนั่งกัน มาอยู่ในร้านกาแฟ
ร้านกาแฟ
ใน
หลังจากออกจากสวนสัตว์มาแล้วก็
เออใช่มันจะมีร้านกาแฟอยู่
หน้าสวนสัตว์เลย
ใช่
อืม อืม
คุณพ่อก็เหมือนเดิมอเม
นี่ ไม่สั่น
อันนี้ก็คือเป็นห้องเอ ก็มองว่าไปยังเห็นสวนสัตว์แต่ยังเป็นยีราฟเป็นทางเข้า ร้านอยู่หน้าทางเข้าเลยโซนจอดรถคนเริ่มเยอะแล้ว
คนเริ่มมา
ใช่คนเริ่มเยอะแล้ว
อากาศเริ่มร้อน
ใช่ ดีหน่อยเรามาช่วงเช้าอ่ะ
ต้องมาก็เปิดพอดี
ใช่